สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่งทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์กับคุณครูเมทินีค่ะ ในวันนี้เราอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ จำนวนนับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ในเรื่องของการเรียงลำดับจำนวนนับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ นะคะ สาระสำคัญการเรียงลำดับจำนวนนับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ อาจจะเรียงจากน้อยไปมาก หรืออาจจะเรียงจากมากไปน้อย ก่อนอื่นเลยนะคะ ต่อไปเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ว่าเรียนแล้วนักเรียนจะสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เพื่อให้นักเรียนนะคะ สังเกตการเรียงลำดับจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งร้อย และศูนย์ ตั้งแต่ สามถึงห้า จำนวน ข้อสอง เพื่อให้นักเรียนเรียงลำดับจำนวนนับ สิบ ไม่เกิน หนึ่งร้อย และศูนย์ ตั้งแต่ สามถึงห้า จำนวน วันนี้เราก็จะได้เรียงกันนะคะ และข้อสุดท้ายนะคะ เพื่อให้นักเรียนมีความกระตือรือร้นนะคะ ในการทำงานและรู้จักความจริงในเรื่องของการเรียงลำดับจำนวนนับ การเรียงลำดับจำนวนนับจากน้อยไปมาก นักเรียนสังเกตนะคะ ตัวเลข นักเรียนมานับพร้อมกับคุณครูเมย์ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า และ ยี่สิบ นะคะ นักเรียนสังเกตไหมเอ่ยว่าการเรียงลำดับจำนวนนับจากน้อยไปมากนะคะ ดังที่นักเรียนได้นับกับคุณครูเมย์ เป็นการเรียงลำดับนะคะ ที่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งนะคะ จากหนึ่งเป็นสอง เพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง จากสองเป็นสามนะคะ เพิ่มขึ้นจากฝั่งซ้ายมือไปทางขวามือหนึ่งแต้มนะคะ เรียกว่าการเรียงลำดับจากน้อยไปมาก การเรียงลำดับจากน้อยไปมากนะคะ ตัวแรกเลยต้องเป็นจำนวนที่น้อยที่สุด เป็นค่าที่เริ่มต้น และนะคะจำนวนถัดไปต้องเป็นจำนวนที่มากขึ้นนะคะ หรือเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งหรือทีละสองนะคะ แล้วแต่โจทย์กำหนดมาให้ ต้องเพิ่มขึ้นตามลำดับนะคะ จนถึงข้อมูลตัวสุดท้ายที่โจทย์กำหนดมาให้ การเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากนะคะ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ข้อมูลชุดนี้มีจำนวนทั้งหมด สาม จำนวนก็คือ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นักเรียนสังเกตและตอบคุณครูหน่อยค่ะว่าจำนวนใดเป็นจำนวนที่น้อยที่สุดในจำนวน สาม ตัวนี้ จำนวนใดเอ่ย แน่นอนนะคะจำนวนที่น้อยที่สุดคือ อะไรคะ สิบห้า นะคะ สิบห้า เป็นจำนวนที่น้อยที่สุด ดังนั้นเราจะนำ สิบห้า มาเรียงเป็นลำดับเริ่มต้น ถัดมาต้องเป็นจำนวนที่มากขึ้นนะคะจำนวนที่มากขึ้น แต่ว่ามีสองตัวนะคะอ่ะเขาบอกว่าเรียงจากน้อยไปมาก ดังนั้นตัวที่น้อย สิบหก กับ สิบเจ็ด ตัวไหนน้อยกว่ากันคะ สิบหก ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็จะเรียง สิบหก ก่อนและตามด้วย สิบเจ็ด คำตอบของข้อมูลชุดนี้ก็คือ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ตามลำดับค่ะ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่าง สิบสอง สิบสี่ สิบเอ็ด สิบสาม นะคะ ข้อมูลชุดนี้มีด้วยกันทั้งหมด สี่ จำนวน นักเรียนสังเกตสิคะ และตอบคุณครูเมย์หน่อยค่ะว่าจำนวนที่น้อยที่สุดคือ สิบเอ็ด นะคะ ทีนี้เราจะมาก่อนที่จะเรียงลำดับ คุณครูเมย์ก็จะให้นักเรียนเปรียบเทียบจำนวน สอง จำนวน ระหว่างตัวที่น้อยที่สุดในข้อมูล สี่ ตัวนี้นะคะ ตัวที่น้อยที่สุด สอง ตัว ตัวแรกคือ สิบเอ็ด และตัวที่สองคือ สิบสอง นักเรียนสามารถที่จะตอบคุณครูเมย์ได้ไหมคะว่า สิบเอ็ด มากกว่าหรือน้อยกว่า สิบสอง เอ่ย แน่นอนนะคะ สิบเอ็ด ต้องน้อยกว่า สิบสอง คุณครูเมย์ก็มีสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์นะคะ เป็นเครื่องหมายน้อยกว่า จะอ้าปากไปหาจำนวนที่มาก เห็นไหมคะ จระเข้ก็จะไปงับนะคะ จำนวนที่มากก็คืออ้าปากจำนวนที่มากนะคะ ดังนั้น สิบเอ็ด น้อยกว่า สิบสอง จำนวนเริ่มต้นตัวแรกเลยที่เรียงขึ้นมาก็คือ สิบเอ็ด ต่อด้วย สิบสอง อ่ะได้ สิบเอ็ด สิบสอง แล้ว เหลือจำนวนนะคะ สอง ตัวก็คือ สิบสาม กับ สิบสี่ นะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ สิบสาม จะน้อยกว่า สิบสี่ ใช่ไหมคะ จระเข้งับไปทาง สิบสี่ นะคะ อ้าปากไปทางที่ สิบสี่ ดังนั้น สิบสาม นะคะ สิบสาม น้อยกว่า สิบสี่ ตัวเลขถัดไปก็เลยต้องเป็นอะไรคะ สิบสาม และสุดท้ายคือ สิบสี่ คำตอบของข้อมูลชุดนี้ก็คือ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม และ สิบสี่ นั่นเองค่ะ ดังนั้นการเรียงลำดับจำนวนนะคะ จากน้อยไปหามาก ตัวเลขเริ่มต้นเลยนะคะ ตัวเลขเลยเริ่มต้นต้องเป็นยังไงคะ ถ้าจากน้อยไปหามาก ต้องน้อยที่สุดใช่ไหมคะ และถ้าคุณครูเมย์สลับกันล่ะคะ จากมากไปหาน้อย นักเรียนลองวิเคราะห์สิคะ ถ้าจากมากไปหาน้อย ตัวเลขเริ่มต้นต้องเป็นอย่างไรเอ่ย เป็นยังไงคะ มากที่สุดนะคะ มากที่สุดเก่งมากเลย นักเรียนสังเกตนะคะ ต่อมาเรามาดูการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อย คุณครูเมย์มีจำนวนนับมาให้ ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แน่นอนนะคะจำนวนที่คุณครูเมย์ให้มาคุณครูเมย์นับถอยหลังเห็นไหมคะ เป็นการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยนะคะ จาก ยี่สิบ ไปหา หนึ่ง เห็นไหมคะ จาก ยี่สิบ ไปหา หนึ่ง เป็นยังไงเอ่ย ลดลงนะคะ ลดลงจากซ้ายไปขวา ลดลงทีละหนึ่งแต้มนะคะ เขาจะเรียกว่าการเรียงลำดับแบบนี้ว่าเรียงลำดับจากมากไปน้อย นักเรียนมาดูตัวอย่างการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อย มี สิบหก สิบเจ็ด สิบห้า นักเรียนสามารถตอบคุณครูเมย์ได้ไหมคะว่าจำนวนใดเอ่ยในสามจำนวนนี้เป็นจำนวนที่มากที่สุด อ่า จำนวนที่มากที่สุดคือ สิบเจ็ด นะคะ สิบเจ็ด เป็นจำนวนที่มากที่สุด ดังนั้นจำนวนที่จะต้องเริ่มต้นคือ สิบเจ็ด ต่อมานักเรียนนะคะ สังเกต สิบหก กับ สิบห้า จำนวนตัวต่อไปนะคะ ตัวที่มากระหว่าง สิบหก และ สิบห้า คือ สิบหก และสุดท้ายคือ สิบห้า นั่นเองนะคะ สิ้นสุดด้วยจำนวนที่น้อยนะคะ เริ่มต้นจำนวนที่มาก สิ้นสุดจำนวนที่น้อย เรียกว่าการเรียงลำดับจากมากไปน้อย คำตอบของข้อมูลชุดนี้คือ สิบเจ็ด สิบหก และ สิบห้า นั่นเอง ต่อมามาดูอีกหนึ่งตัวอย่าง สิบสอง สิบสี่ สิบเอ็ด สิบสาม ข้อมูลชุดนี้มีด้วยกันทั้งหมด สี่ จำนวน เรามาลองเปรียบเทียบกันสิคะ ถ้าเราจะเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อย นักเรียนนะคะต้องมองหาตัวเลขที่มาก สอง จำนวน ก็คือ สิบสี่ และ สิบสาม และนำมาเปรียบเทียบกัน นักเรียนสามารถที่จะบอกคุณครูเมย์ได้ไหมเอ่ยว่า สิบสี่ มากกว่าหรือน้อยกว่า สิบสาม คะนักเรียน เก่งมากเลย สิบสี่ มากกว่า สิบสาม นะคะ สัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์เครื่องหมายมากกว่านะคะ จะอ้าปากไปหาจำนวนที่มากก็คือ สิบสี่ นะคะ จระเข้ก็จะไปงับ สิบสี่ นั่นเอง ดังนั้นนะคะ ค่าเริ่มต้นของเราก็จะเริ่มต้นจาก สิบสี่ และก็ สิบสาม เหลือข้อมูลนะคะ ในชุดนี้อีก สอง จำนวนก็คือ สิบสอง และ สิบเอ็ด นักเรียนลองเปรียบเทียบกันสิคะว่าตัวไหนมากกว่ากัน แน่นอนนะคะ สิบสอง ต้องมากกว่า สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะนำมาเรียงนะคะ จำนวนจากมากไปน้อย เริ่มต้นด้วยจำนวนที่มาก ตามด้วยจำนวนที่น้อยตามลำดับ สิบสี่ สิบสาม สิบสอง และสุดท้ายคือ สิบเอ็ด ดังนั้นข้อมูลชุดนี้จะได้คำตอบดังต่อไปนี้ค่ะ เมื่อนักเรียนได้ดูตัวอย่างนะคะ แล้วก็ฝึกคิดวิเคราะห์ฝึกสังเกตแล้ว ต่อไปเรามาเรียงลำดับจำนวนกันในแบบฝึกหัดหน้าที่ หกสิบเก้า นะคะ นักเรียนเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ขึ้นมาเปิดไปที่หน้า หกสิบเก้า โจทย์มีอยู่ว่าเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในน้องหมีตัวนี้เพื่อให้การเรียงลำดับถูกต้องนะคะ นักเรียนต้องสังเกตก่อนนะคะ โจทย์ข้อที่หนึ่ง สิบสอง สิบสาม ต่อไปคืออะไร จำนวนสองจำนวนนี้นะคะ สามารถที่จะบอกเราได้ว่าจำนวนต่อไปจะคือจำนวนอะไร สิบสอง นะคะ แล้วก็เพิ่มมาหนึ่งก็คือ สิบสาม เป็นการเรียงลำดับนะคะ จากจำนวนที่น้อยไปหาจำนวนที่มาก คือการเพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง สิบสอง เพิ่มไปหนึ่งคือ สิบสาม ดังนั้น สิบสาม เพิ่มไปหนึ่งคือ สิบสี่ สิบสี่ เพิ่มไปหนึ่งคือ สิบห้า สิบห้า เพิ่มไปหนึ่งคือ สิบหก นะคะ เรามาอ่านคำตอบข้อที่หนึ่งพร้อมกันค่ะ เริ่มค่ะ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เก่งมากเลยค่ะนักเรียน ข้อที่สอง โจทย์มีอยู่ว่า ยี่สิบ และตัวต่อไปคืออะไรไม่รู้ ไม่รู้ว่าเป็นการเรียงลำดับจากมากไปน้อยหรือจากน้อยไปมาก แล้วก็ให้ สิบเจ็ด และ สิบหก มา อ่า เห็นไหมคะ เรามี keyword ก็คือคำบอกใบ้ สิบเจ็ด แล้วก็เป็น สิบหก เป็นการเรียงลำดับจากมากไปน้อยใช่ไหมคะ คือลดลงทีละหนึ่ง เห็นไหมคะ สิบเจ็ด แล้วก็ลดไปหนึ่งเหลือ สิบหก ดังนั้น ยี่สิบ ตัวนี้ต้องลดไปหนึ่งแต้มนะคะ ยี่สิบ ลดไปหนึ่งแต้มก็คือ สิบเก้า สิบเก้า ลดไปหนึ่งแต้มก็คือ สิบแปด สิบแปด ลดไปหนึ่งแต้มก็คือ สิบเจ็ด สิบเจ็ด ลดไปหนึ่งคือ สิบหก ดังนั้นนะคะ เราจะได้ข้อมูลชุดนี้ว่า ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด และ สิบหก นั่นเองค่ะ นักเรียนมาดูข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามมีอยู่ว่า สิบห้า สิบหก นะคะ สิบห้า สิบหก โจทย์บอกใบ้มาให้เราคือการบวกเพิ่มไปหนึ่งนะคะ เป็นการเรียงลำดับจากน้อยไปหามาก ดังนั้น สิบหก บวกเพิ่มไปหนึ่งคือ สิบเจ็ด สิบเจ็ด บวกเพิ่มไปหนึ่งคือ สิบแปด สิบแปด บวกเพิ่มไปหนึ่งคือ สิบเก้า นั่นเองเก่งมากเลยนะคะ คำตอบข้อนี้คือ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ต่อไปเรามาดูนะคะ โจทย์ข้อที่สอง อ่านบัตรตัวเลข สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ และตอบคำถามนะคะ อ่านบัตรนะคะ นักเรียนมาดูนะคะ เรามาอ่านพร้อมกันเลย เริ่มต้นด้วยตัวเลขสิบเอ็ด ต่อไปคือสิบสอง ต่อไปคือสิบสาม และสิบอะไรคะ สิบสี่ มีไหมเอ่ยในนี้ มีไหมคะ สิบสี่ หายไป เพราะฉะนั้นตัวแรก ตัวเลขแรกที่หายไปก็คือสิบสี่นะคะ สิบห้า อ่ะมี สิบหก สิบเจ็ด อยู่ไหน อยู่ไหนคะ สิบเจ็ด มีไหมเอ่ย ไม่มี ตัวที่สองคือ สิบเจ็ด นะคะ สิบแปด สิบเก้า และ ยี่สิบ อ่า ครบแล้ว สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ ดังนั้นบัตรตัวเลขนะคะ ที่หายไปมีทั้งหมดกี่จำนวนเอ่ย สองจำนวนนั่นเองนะคะ ก็คือ สิบสี่ และ สิบเจ็ด นะคะ นักเรียนก็เขียนคำตอบลงไปนะคะ ว่าบัตรภาพที่หายไปคือ สิบสี่ และ สิบเจ็ด นะคะ ทันไหมเอ่ย ต่อไปเราจะเริ่มมาเรียงลำดับจำนวนนะคะ โจทย์จะกำหนดมาให้เลยว่าเรียงจากมากไปน้อยหรือเรียงจากน้อยไปมาก เราจะได้ฝึกเรียงลำดับกันนะคะ ต่อไป ข้อที่สาม โจทย์มีอยู่ว่าเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากนะคะ จากน้อยไปมาก นักเรียนสังเกตสิคะว่าชุดบัตรคำนี้ สิบเจ็ด สิบสี่ สิบสาม สิบห้า เรียงจากน้อยไปมากนะคะ ตัวที่น้อยที่สุดตัวแรกคือ สิบสาม นะคะ คุณครูเมย์วงไว้ให้ สิบสาม เราก็จะตั้งเป็นค่าเริ่มต้นนะคะ ก็คือ สิบสาม ตั้งจากน้อยไปมาก ต่อไปเหลือ สาม ตัว สิบเจ็ด สิบสี่ สิบห้า สามตัวนี้นะคะ ตัวใดน้อยที่สุด ตอบได้ไหมเอ่ย ตัวที่น้อยที่สุดคือ สิบสี่ ต่อไปคือ สิบห้า และสุดท้าย ตัวเลขสุดท้ายคือ สิบเจ็ด ดังนั้นคำตอบในชุดนี้คือ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า และ สิบเจ็ด นั่นเองนะคะ ต่อไป เรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อย ดังนั้นตัวที่ต้องเริ่มต้นก็คือ ยี่สิบ นะคะ เซตค่าไว้เลยคือ ยี่สิบ เป็นค่าเริ่มต้น นักเรียนก็เขียน ยี่สิบ ลงไป ต่อไป สิบหก สิบสอง สิบเก้า สิบหก สิบสอง สิบเก้า ตัวที่มากที่สุดในสามตัวนี้คืออะไรเอ่ย ตัวไหนคะ ตัวนี้นะคะ คุณเมย์ขีดไว้ให้แล้ว สิบเก้า และที่เหลือ สิบหก กับ สิบสอง ตัวที่มากที่สุดระหว่างสองตัวนี้คือ สิบหก สุดท้ายตัวที่น้อยที่สุดในข้อนี้คือ สิบสอง คำตอบในข้อนี้จะได้ว่า ยี่สิบ สิบเก้า สิบหก และ สิบสอง นะคะ ทันไหมเอ่ย เรามาสรุปเนื้อหาพร้อมกันนะคะ ในเรื่องของการเรียงลำดับจำนวนในวันนี้คุณครูเมย์คุณครูเมย์ก็มีเทคนิคนะคะมาให้นักเรียน เทคนิคการเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามาก สิ่งแรกเลยนะคะ ถ้าเราจะเรียงลำดับจำนวนจากน้อยนะคะ จากน้อยไปหามาก เราต้องเริ่มเรียงจากตัวที่น้อยที่สุดนะคะ เป็นค่าเริ่มต้น เริ่มจากน้อยที่สุดเลย เซตค่าไว้ตัวแรกก็คือค่าที่น้อยที่สุดเป็นค่าเริ่มต้น แล้วก็เรียงไปจนถึงจำนวนที่มากที่สุดเป็นจำนวนสุดท้ายนะคะ และหลักการเรียงลำดับนะคะ คุณครูเมย์อยากให้ดูนะให้นักเรียนดูหลักหน่วยกับหลักสิบนะคะ ดูหลักจำนวนของตัวเลขว่าตัวเลขที่หลักหน่วยกับหลักสิบมันเป็นอย่างไรนำมาเปรียบเทียบกันนะคะ และเทคนิคการเรียงลำดับจากมากไปน้อยเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเราจะเรียงจากมากไปน้อย เราก็ต้องเรียงจำนวนที่มากที่สุด เซตค่าเป็นค่าเริ่มต้นนะคะ แล้วก็เรียงไปจนถึงจำนวนที่น้อยที่สุดนะคะ เป็นจำนวนสุดท้าย เรียกว่าการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยนั่นเองนะคะสำหรับชั่วโมงรายวิชาคณิตศาสตร์ของคุณครูเมย์ก็จบลงไปแล้ว คุณครูเมย์ฝากให้นักเรียนกลับไปทบทวนการเรียงลำดับจำนวนนะคะ ในภาระงานหน้าแบบฝึกหัดหน้าที่ หกสิบเก้า แล้วพบกับคุณครูเมย์ใหม่ในชั่วโมงหน้าสำหรับชั่วโมงนี้สวัสดีค่ะ